สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช นะพบกันในเกม War Robots กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะก็คือเป็นคลิปตามใจเอ่อ FC หรือเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาครับมีน้องคนหนึ่งครับผมคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่เปิดกล่องกุญแจให้ดูหน่อยแม่แห่ ตรงเวลาเหลือเกินนะตอนนี้กล่องกุญแจของผมนั้นไม่ได้มีการลดราคาด้วยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เปิดราคาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนได้รับชมกันซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษของ DSC ครับนี่เลยนะครับ แฟนตัวยงของ DSC นะครับผมก็คือในกล่องกุญแจนั้น หนึ่งพัน จะมีของ DSC ทั้งหมดเลย นี่ครับ นะเฮ้ยน่าสนใจนะมีของ DSC ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งใครยังไม่มีหุ่นองค์กร DSC เนี่ยน่าสุ่มมากๆทั้งปืนทั้งหุ่นเลยนะครับผมนี่มีโดรนด้วยนะครับเดี๋ยวผมแล้วมีนักบินนะครับอยู่ในกล่องโอ้โหนักบินเยอะจัง ผมว่าได้นักบินเยอะแน่เลยดูแล้วเนี่ยแต่ก็ช่างมันครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการเติมดีเจมก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่ สองพันหกร้อย นะมันน้อยเกินไปนะครับเดี๋ยวทำคลิปแป๊บเดียวเสร็จมันจะไม่สนุกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีไอ้นี่ครับกระดานผู้นำพอดีฮะ ให้เปิดกล่องกุญแจไอเออเปิดกล่องกุญแจนะครับตรงนี้เพื่อได้รับคะแนนครับ ผมจะต้องการคะแนนอีกสี่แต้มนะครับเพื่อที่จะไปเอาอ่าตัวนี้ครับ ปืนนี่ Ultimate Storm ครับผมขาดอีกสี่แต้มเท่านั้นพอดีเลยครับผมน้องเขาขอมาก็เลยจัดให้ และแน่นอนถ้ากุญแจไม่มีไปเอาที่ไหนนี่ครับผมเติมดีเจมได้เลยฮะผมเติมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะหกร้อยห้าสิบห้าดีเจมครับสามารถเติมได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่ตัวเองต้องการครับจะเอาดีเจมขนาดไหนก็เลือกเลยแล้วอย่าลืมใส่โค้ดด้านบนขวามือตรงรูปกล่องของขวัญครับ R U N G C H ฮะแม่ เป็นอะไรที่ดีมากๆขอบคุณนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใส่โค้ดให้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาแลกดีเจมก่อนเลยให้เพื่อนได้เห็นกันเลยครับ ปึ๊บเข้ามาตรงร้านค้านะเดี๋ยวผมขอเลือกแพ็คหน่อยนะครับผมเพราะว่าดีเจมเราก็มีพอแล้วนะ ผมกะว่าจะ ใช้แบบประหยัดนะทุกคนเพราะว่าทำคอนเทนต์เดี๋ยวเปิดสักสิบกล่องแล้วกัน คือเปิดมากไปมันก็ไม่มีประโยชน์ช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ลดราคาเพื่อนๆไม่ต้องทำตามผมนะเวลาเปิดเนี่ยให้ไปเปิดต่อลดราคานะครับอ่าผมพาชมแพ็คนิดนึง นี่ผมเอาแพ็คนี้แล้วกันนะ นะครับแพ็คสามร้อยแล้วกันได้สองหมื่นหนึ่งนะครับก็คือเน้นกุญแจไปเลยหรือเพื่อนๆจะแลกเป็นแพ็คอื่นก็ได้นะครับมันจะมีแพ็คเอ่อ ไอตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นทอง สี่พัน นะครับผมสามร้อยเหมือนกันแต่กุญแจก็จะได้น้อยลงหน่อย นะครับซึ่งผมจะอาจจะแลกแพ็คนั้นนะเดี๋ยวคนหาก่อน หาไม่เจอครับนานเลื่อนก่อนครับนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้อันนี้แพงนะแปดร้อยไม่พอนะครับ อืม อันนี้สี่ร้อยไม่เอาอะ นี่ครับผม ก็เป็นแพ็คเอ้ยอันนี้ไม่พอนี่ ผมต้องต้องการ ผมต้องการประมาณแปดร้อยดีเจมเนาะ ผมต้องการประมาณแปดร้อยเออแปดพันดีเจมพูดผิดเอ้ยแปดพันกุญแจ นะครับ แปดพันกุญแจเอออันเนี้ย อันเนี้ยประหยัดสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อแค่ เปิดให้เพื่อนได้รับชมกันประมาณสิบกล่องเนาะ นะครับ แบบมันไม่ได้ลดราคาไง ไม่อยากเปิดเยอะนะครับ เดี๋ยวผมซื้อแลกตัวนี้เลยแล้วกัน เอ๊ะ ไอตัวที่มันแลกทองสามร้อยแล้วไปไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอนะ มันมีทองอยู่สี่พันนะทุกคน ตอนแรกดูเอาไว้แล้วนะก่อนที่จะมาทำคลิป เดี๋ยวหาอีกหน่อย อืมหืมก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับ เป็นคลิปแบบชิวๆนะครับ ยังไงได้ดูแน่นอนเปิดกล่องนะครับ เดี๋ยวหาก่อน มันไปไหนอะ อันนี้สามร้อยสองพันหนึ่งเอ้ยสองหมื่นหนึ่งนี่ดีนะครับทุกคน เนี่ยกล่องเนี้ยคุ้มนะ สองหมื่นหนึ่งเนี่ยสำหรับมือใหม่ถ้าจะลงทุนเนี่ยกล่องนี้คุ้มเลย นะครับ ของผมมันมีเกือบครบแล้วไง มาทำให้เพื่อนได้รับชมเฉยๆครับ มีไหมด้านหน้า ด้านหน้ามีไหม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไม่น่าจะมีนะทุกคนมันอยู่ตรงไหนว่าหาไม่เจอ อ่าเจอแล้วนี่ครับผมหมื่นแปดนี่แพ็คนี้เลยแรกเลยครับผมปั๊บเขาให้สามร้อยดีเจมครับผมฟึบ ได้มาแล้วฮะ ตอนนี้มีคีย์พอแล้วนะ นี่ครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะทุกคน อย่าทำตามนะครับ ให้ไปเปิดตอนที่ เราเขาเรียกว่ามันลดราคาจะดีกว่านะ แต่อันนี้ผมเปิดให้เพื่อนได้รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะครับผมไปเปิดกันเลยดีกว่าดูที่ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งพันฮะ เปิดแบบนี้กล่องสมบัติมืดมันจะไม่เต็มไงทุกคน ผมต้องเปิดสิบกล่องอะเป็นอย่างน้อยนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกล่องแรกครับผมเป็นเป็นเป็นโอ้โหเป็นปืนนี้ครับผม แต่อย่างน้อยก็ยังดีครับ เป็นรุ่น limited นะครับผม มากล่องแรกผ่านไปครับ กล่องที่สอง น้องๆก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะ คนที่ขอเข้ามานี่ก็คงยิ้มแล้วอ่าพี่หลังทำให้แล้วนะ เฮ้ย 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 โอ้โห มีแล้วนะทุกคน อันเนี้ยมีสี่ก็บอกแล้วนะ อืม นะ กล่องที่สามครับ เพื่อนๆก็ดูตามแล้วก็ดูเลทเอาเลยนะครับ ว่ามันจะออกอะไรบ้างยังไง นะครับ ก็ประมาณนี้เฮ้ยเลยมามาอยู่บริเวณเดิมเลยอะ เทอร์มิส เทอร์มิสอือ กล่องที่สามไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวออกหน่อย เป็นเคล็ดเป็นเคล็ดทุกคนเป็นเคล็ดแล้วก็มาต่อครับ กล่องที่สี่ฮะ มันเป็นเคล็ดมันเป็นเคล็ด ถ้าเกิดเปิดต่อเนื่องเดี๋ยวมันไม่สลับที่ฮะ มันต้องกดออกสักนิดนึงหรือเปล่าคิดไปเองไว้โดรน อือหือนี่ฮะ ก็มีโอกาสได้โดรนด้วยนะเออ เปิดมาสี่กล่องแล้วครับผม ก็เพิ่งได้ครึ่งทางนะ ถ้าลดราคาป่านนี้เกือบเต็มแล้วนะครับ กล่องที่ห้าครับ ดูที่จะได้อะไรแตกต่างไปจากเดิมไหม โอกาสได้หุ่นเหมือนจะน้อยนะทุกคนที่มาตรงที่เดิมอีกแล้ววะ โอ้โห มาตรงที่เดิมเลยอะคนทุกคนนะครับ กล่องที่หกครับปึ๊บ มันทำไมมาที่เดิมวะหรือว่ามันเกี่ยวไหมตั้งแต่ไม่เกี่ยวแล้วล่ะงานเนี้ย อึ๊บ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 ตรงหุ่นไหมตรงหุ่นไหมโอ้โห เลเกอร์มีแล้วนะครับจริงๆมันก็มีแล้วหมดแหละ อือหือ งานนี้ นะครับอ่ะเปิดต่อเลยกล่องที่เจ็ดครับเดี๋ยวเปิดอีกแป๊บนึงแล้วก็แวะไปดูคะแนนกันหน่อย เดี๋ยวเปิดเลยครับเสียสิทธิ์เฮ้ยปืนโอ้มาที่เดิมแล้วทุกคน เออตัวนี้ดีนะตัวนี้ผมน่าจะยังมีครบเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ ตัวนี้ก็อาจจะยังไม่มีนะไม่ค่อยได้ใช้ครับ ปึ๊บ ไปต่อ มันจะออกราวๆนี้นะทุกคนก็เรียกได้ว่าชิวๆกันเลยนะเฮ้ยทอง เลยเฮ้ยอันนี้มาดีไททันครับผม เออถ้าอย่างเงี้ยคุ้ม ถ้าเพื่อนๆเปิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันจะคุ้มนะทุกคนได้ไททันลูชาดอครับนะถ้าถ้าได้อย่างเงี้ยมันจะคุ้ม นะถ้าได้อย่างเงี้ยมันจะคุ้มก็คือพูดง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อกี้สามร้อยดีเจมเนี่ยมันถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยไม่กี่บาทนะครับ คือถูกมากๆอ่ะคือมันจะถูกมากๆอ่ะไม่ถึงร้อยอ่ะเออไม่ถึงไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบอ่ะถ้าร้อยเจ็ดสิบมันได้เจ็ดร้อยดีเจมใช่ไหมเนี่ยถ้าเปิดอย่างเงี้ยได้แล้วเนี่ย โอเคฮะนะครับเดี๋ยวผมไปดูคะแนนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมาเปิดใหม่ นะครับ นี่ไงกระดานผู้นำขึ้นมาแล้วฮะ อ๋อสี่พันครับผมต้องขาดอีกหนึ่งกล่องฮะถึงจะได้ห้าพันครับห้าพันก็เพียงพอ ไปครับ แสดงว่าผมเปิดมานี่ แปดกล่องแล้วนะอ่ะเปิดไปครับ อืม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 เอ้ยไททันอีกแล้วโอ้เป็นปืนครับโอ้โหเป็นปืนหัวไก่ครับผมหรือหัวมังกรนั่นเองนะ เฮ้ยได้กล่องตลาดมืดนะทุกคนเปิดไปเท่าไหร่วันนี้จำไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆย้อนดูตัวเลขเอานะ นะครับได้ของตลาดมืดว่ะเปิดเลยฮะ ประมาณแปดเก้ากล่องนะทุกคนถ้าเกิดไม่ลดราคาเลยอะ ปึ๊บข้างในมีหุ่นดีทั้งนั้นครับดูที่ว่าจะได้อะไร โอ้โห อีลิบัสเจ้าเดิมอีกแล้วเปิดกล่องตลาดมืดทีไรได้แต่อิลิบัสนะครับผมแม่ นะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ยังอ่าเขาเรียกว่าเพิ่งเพิ่งโหลดมาเล่นใหม่นะครับมือใหม่เนี่ยถ้าเปิดกล่องกุญแจเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มจัดๆเพราะเราจะได้หุ่น หลายๆแบบไปใช้และได้ปืนด้วยนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันลงทุนน้อยครับแต่ได้หุ่นระดับดีๆมาไว้ใช้เลยโอเคไปดูคะแนนกันครับ นี่ฮะได้มาแล้วนะทุกคน ปั๊บแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องไปเอานักบินหรอกนักบินมีแล้วนะครับต้องการแค่สี่แต้มครับสี่ช่องข้างล่างเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะไปรับ Storm Ultimate Storm นั่นเองนะดูดีแล้วดีครับผมได้มาแล้วปึ๊บ สวยผมก็มีสองกระบอกแล้วนะทุกคนถ้าได้อีกสองกระบอกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับนี่เลย Ultimate กิฟฟินนะครับผม Ultimate กิฟฟินถามว่าดีมากไหมมันก็พอสมควรนะนะครับก็ดีพอสมควรแต่ก็ดีก็อยากได้สะสมไว้ในคอลเลกชันนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ตามใจเพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้วนะก็หวังว่าคงจะมีความสุขสนุกสนานกันก็สมควรแก่เวลานะทุกคนนะอ่ะแถมให้กล่องแล้วกันนะไหนๆก็เปิดแล้วเดี๋ยวแถมให้กล่องหนึ่งส่งท้ายนะครับ ก็ดูที่ว่าจะได้อะไรนะส่งท้ายไปส่งท้ายไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ เปิดแล้วเปิดให้สุดเวลาเลยให้มันครบสิบนาทีไปนะครับดูที่ว่าจะได้อะไรเอ้ยมาตรงนี้ ปืนอะไรทุกคนโดรน เอ้ยโอ้โหเลยหมดเลยครับได้เป็นปืนโค้งขนาดเล็กนะอืม ก็ พิจารณาเอากันแล้วกันนะทุกคนว่า แบบไหนเห็นแบบนี้แล้วนะครับคงจะเข้าใจนะว่าน่าจะอะไรน่าจะออกบ่อยอะไรน่าจะออกยากนะครับก็พิจารณาดูนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ